สวัสดีครับสวัสดีทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับ สู่ช่อง baanfai channel นะครับ วันนี้ถือโอกาสมาไลฟ์สดนะครับ ที่ กลางนครหลวงพระบางนะครับ เมืองมรดกโลกครับ ก็วันนี้วันศุกร์ที่ 19 นะครับ ธันวาคม 2568 ครับ ก็อีกไม่กี่วันก็จะสิ้นปี 2568 แล้วครับ หรือว่าสิ้นปี 2025 นะครับ ก็ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับ สู่เมืองมรดกโลกครับ ก็รายการสดๆนะครับ เพื่อที่จะพาท่าน เดินชมนะครับ บรรยากาศในยามสายๆนะครับ ก็ตอนนี้ก็ 11 นาฬิกานะครับ วันนี้ก็อุณหภูมิที่ หลวงพระบางก็ประมาณ 19 องศาครับ ก็ วันนี้นักท่องเที่ยวก็ค่อนข้างมาก พอสมควรนะครับ ก็ถือโอกาสที่จะพาท่าน มาเดิน ชิวๆนะครับ